โอ้นี่ นี่ครับผม โอ้ยเตรียมเรียกฮึบเรียบร้อย เรียบร้อยนี่ละ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดดแล้ว ขอซูมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย นี่พี่น้องโอ้โห สวัสดีครับผมทุกคน วันนี้พามาหากบครับผม เสียงร้องแตกแซวเลยครับ เดี๋ยว มากับทีมงานเก่าแล้วครับผมนี่ครับ
สวัสดีครับ
ลูกพี่ครับ ผ่านผลครับผม
ฝนตกแรงครับวันนี้
ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่ง
ครับ ฝนตกอย่างแรงเลยวันนี้กบออกแค่ครับ
ยังไง มีได้ไม่ได้ค่อยดูกันอีกทีนึงครับผม นี่ครับผมอีกคนนึงพรานไก่ครับ
นี่ครับ
จากช่องไก่คนหากินครับผม อืมอืมน้อง เสียงร้องกันงมเลย อยู่ใกล้ๆนี่ครับ
ไปดิไปดิ มันมองไม่เห็นเลย
อยู่
อู้อยู่กลางทางเลย
ป่าอ้อยป่าอ้อยเอ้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 ย เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันพี่น้องว่าจะมีแต้มไหม พี่น้องผมว่าผมเห็นปลาเลย อยู่ไหมตอนนั้นล่ะครับ นี่มาลุ้นกันครับ อยู่ในนี่แหละ มันคิดป่านะ เอ้าอยู่อยู่พี่น้อง อืม เอ้าโอ้นั่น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  โอ้นั่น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  ปลาหมอครับปลาหมอ ปลาเข็งนะครับ โอ้จำยากจำยากพี่น้อง โอ้ยสองตัวตัวนี้ เรียบร้อยครับตัวแรก ดูแล้ว อีกแล้วพี่น้องนี่ครับ โอ้ย เดี๋ยวใส่กล่องใส่กล่องพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมที่สองครับผม เช็คอีกนิดครับ โอเคหมดครับผม โอ้หมานนะครับผม ประเดิมมันไหมครับ ลูกพี่ซื้อให้ครับผมผ่านผลครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผ่านผลชีวิตที่ง่ายสไตล์ลูกทุ่งของลูกพี่ครับซื้อให้อันนึง มาเอา หาเบิ้งอีกครับ พานไก่ครับ ไหนเพื่อน นี่พานไก่ได้ตัวหนึ่งครับไอ้
กบตัวผู้เว้ย
โอ้ กบมาจอยคือเจ้าของซะเนาะเนาะ เมื่อเจ้าของเขามาจอยหรอกว่าพานไก่ไม่จอยเลยครับ พานผลอยู่ไกลๆนู้นครับพี่น้องอยู่ไกลๆ
ได้ได้
ไม่จะจะได้พบที่ยุกยิกยุกยิกนานๆนี่
ได้ เอ๊ะถูกนิด
ครับ
เอาหวานปลาตัวที่สองครับ
โอ้
มาได้ตำน้ำพริกเลยครับวันนี้
พานผลในตัวที่สองแล้วครับผมยังไม่ได้ตัวเลยทุกคน
ประจำทีมงานเรามาแล้ว วันนี้ชวนกันเปลี่ยนแผนไปหาดูป่าครับก็เลยส่องมาเอ้าเห็นป่ากันลงมาครับ
โอ้โห
เฮ้ยเอ้าแดงพี่น้องชมได้ในช่องอื่น
โอ้โหพานผลได้แต้มสองแล้วครับ
<laughs> เมียไข่ด้วย
นี่ผมถ่ายไปปลาหมออยู่ข้างตีนสุ่มปั๊บเงยหน้าไปกบหายวะ
<laughs>
โอ้ยติงเลย
นี่ดิอยู่ตรงกันดิ
ไหนดูครับ โอ้นี่ตัวที่สองของ
ตัวเมียด้วย
พานผลครับผม
อุ้ยกำลังจิกลับอยู่เลย
อ้าวทุกคน ตากบทุกครับเลยนะ โอ้ย ไม่ต้องซูมเลยพี่น้อง โอ้นี่ นี่ครับผม โอ้ยเตรียมเรียก ฮึบเรียบร้อย มาแล้วครับ นู่นตัวนึงพี่น้อง โอ้ย อยู่ป่ามันครับ อุ้ย นี่ทุกคนนี่ ไปครับ เห็นว่าทุกคนเป็นตัวนั่น ว่ามันกบเลยทุกคน เห็นว่า เอ้าดีครับ โอ้ เฮ้ย ตัวที่สองพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดดแล้ว เลื่อนเลื่อน เรียบร้อยครับ โอ้ยเต็มที่สองพี่น้อง ต่อกันเลยครับ เอาละ มาแล้วครับมาแล้วเอาใส่ของไปแล้วครับ นี่ตัวนึงนั่นตัวนึงอ่ะนั่งโคโมอยู่ครับนั่น เฮ้ย สวยเลยพี่น้อง อยู่ปลามันเลยครับนี่ ไปถึงภาพไปเอาอย่างนี้เลยครับ เฮ้ยหาย หายแล้วทุกคน เฮ้ย หายแล้วพี่น้อง โอ้นี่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  โอ้ย โอ้พี่น้อง ขอซูมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย นี่พี่น้องโอ้โห กูพี่น้องโอ้ย โอ้ สวยงามพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนนะครับ หืม โอ้นี่พี่น้องครับ ตัวโคตรใหญ่เลยครับตัวนี้ ตัวใหญ่เลยครับผม ตัวที่สามครับ อยู่ป่ามันนะพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวใส่ของไปก่อนครับ นี่พี่น้อง อุ้ยของจิเปิงแล้ว อุ้ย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  อุ้ยของจิเปิงครับ อุ้ย ต้องหาของดันไม่งั้นก็ไปใส่ถุงตะเคียวไว้ครับ โอ้ยไข่ไข่ไข่พี่น้องไข่โอ้ไข่เต็มท้องเลย สวยสวยสวย เดี๋ยวหายจังนิดนึงครับ โอ้นี่นี่ตัวนึงครับพี่น้อง โอ้นี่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  เดี๋ยว นี่พี่น้อง อืม อึ๊บอ้ายตัวที่สี่ครับผม โอ้ยบทจีไดเนาะครับ อืม ผ่านผลไปคอยผมอยู่ก็ บ้านพานไก่แล้วครับ เดี๋ยวหาตรงนี้จังนิดนึงก็จะกลับแล้วครับไปหาพานผลเดี๋ยวไปดูปลากันอยู่หลังอ่างครับ ไป เตรียมที่สี่ครับ บ่ได้เด้อพี่น้องนี่ ฝาของบ่ดีครับฝาฝาของบ่แน่นครับนี่ เห็นไหม ฝาของมันบ่แน่นครับกบมันเต้นตามออกได้ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ถุงไว้ครับ โอ้โห ผมไงครับ ซึบไป นี่พี่น้องเห็นไหมครับ สี่ตัวเลยครับ ปลาเข็งอีกสอง เดี๋ยวใส่ถุงไว้ครับไปเดี๋ยวพานผล ขาโดนครับผม หาพานผล อยู่บ้านพานไกลครับ เออ มันจะไม่ลงนี่ หาว่า มันลงไปแล้ว มันไปแล้วไก่ ดูครับผมพานไก่ด่วนไหล <laughs> จอดรถครับ โอ้ยทิ้งรถ <laughs> กบตัวเดียวทิ้งรถเลยพี่น้อง
โอ้ ไอ้ทำรถ
โอ้ยไก่ไก่น้ำมันเครื่องไหลออกเร็ว
ไหนไหน
โอ้ยออก เอายกขึ้นยกขึ้น โอ้โห
โอ้
มันมายังไงนี่เพื่อน ซีนแตกนี่นี่ นี่ดูพานไก่ทำรถดูครับไม่
อะไรดิ มือครบตัวใหญ่ดิ
โอ้มันมันแตกบนเถอะมันเยี่ยมอยู่แล้วนี่ เจ้าตะแคงมาเลยออกเก่าๆเอ๊ะพานไก่ทิ้งรถเลยครับ เห็นกบตัวเดียวโซ่ทิ้งเลย
แน่นอน ไปครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับนี่
โอ้ทุกคน เห็นแล้วครับผมเห็นสองไม้ให้ตะโดดแมบรถ เห็นไหมครับ ดูซื้อไฟได้ไหมพี่น้อง อึ๊บนี่ หนึ่งเต็มครับผม สองมาเดินหาตั้งนานครับ นี่ หนึ่งเต็มครับ เก็บครับผม ดูพี่น้องเอ้ยดูผ่านผลจอดรถครับ แหม
จอดรถเขาเขาจอดยังไง
สละรถเลยหนึ่งเลย
โอ้มีอึงด้วย
เอสละรถเลย
กลัว กลัวทับอึงเนี่ย
ดู นี่นี่กบพี่น้องโอ้
สละรถเลยคันตัวนี้
เอ้ยโอ้ยอย่าไปหน่อย โอ้ดูจอดรถดูเขาจอดรถแบบนี้นี่ โอ้ยเห็นแต่พานไก่วันนี้พานผลกับจอดด้วยกันครับ โอ้ตายตายตาย
โอ้อึ่งจับคู่
ทุกคน นี่ครับ เห็นไหม นี่ เรียบร้อย นี่ครับผม อีกหนึ่งแต้ม นี่ครับ ไปลงไป อีกหนึ่งแต้มครับ นี่ทุกคน ผมเปิดเสียงรอ มันร้องอยู่นะครับมา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวผมจะจับไปเบิ้งพี่น้อง เปิดเสียงรอมันในห้องอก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 เลย นี่นี่แล้วครับนี่นี่ละ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห เรียบร้อยครับผม นี่ เปิดเสียงรอครับห้องอยู่ใกล้ๆผมเลยมันนึง เรียบร้อยพี่น้อง อีกเตรียมนึงครับ อืม อืม ผู้ใดอยากลองก็ไปลองไปใส่เบิ่งนะครับ เสียงโทรศัพท์ครับเบื้องหนึ่งนี่ เปิดห้องอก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  อยู่ข้างๆเลยเบื้องหนึ่งนี่ ส่องมาเห็นพอดีครับ มาเรียบร้อยครับผม มาพี่น้อง โดนแล้วครับเห็นกบมาตัวหนึ่งตรงนี้ สุ่มสองทีโดนเลยครับ โดนขาแล้วครับ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวน้องครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม ไป ใส่ถุงครับ ปุ๊บเรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มครับ ไปเดี๋ยวรอลุ้นอีกครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงรอก่อน ได้เวลากลับบ้านแล้วครับทุกคนไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยเต็มที่แล้ว ปานผลหน่อยหิวเข่าดา
เขาเที่ยงคืนครับผม <laughs>
ผมมาตีนไปครับนี่ผลงานของผม ได้แปดแต้มครับผม
โอ้โห
ได้ประมาณแปดแต้มแล้วครับมาตีนไปครับมาได้ช่วงหลังๆนี่แหละครับ ดวงผ่านผลกันครับนี่
โอ้อยู่ในหมวงครับเปิดให้ดูไม่ได้เลยได้สี่ตัวครับผม
โอ้ยอยู่ในหมวง
ไปฝึกได้ตัวเมียงามๆอีกตัวหนึ่งกระโดดข้ามทางเม
เห็นนะครับ
กระโดดตัดหนากันเนาะ
พอได้กินกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวปานไก่ไปอีกนู่นครับอยู่ข้างหลังนู่นแหละปานไก่อยู่นู่น
ผมก็ยังเหลือหลายหล่องเต็มแต่บ่มีปัญญาเอาเนาะแอนเนาะ
อืม ครับ เดี๋ยวกับมดแรงดาครับผมคนน่ะมดแรง
น้ำลึก
อืมเอายังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ ผมกับพานผลก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ